ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ไม่มีบัตรเชิญให้ลุงพล แม่น้องชมพู่ปัดข้อเสนอเดินแบบอุ๊บวิริยะ จัดใหญ่แฟชั่นวีคเชิดไม่เชิญลุงพล กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้นั้น ล่าสุด 21 มีนาคม 64 เวลา 12 นาฬิกา นายวิริยะพงษ์อาถรรพ์หรือคุณอุ๊บวิริยะได้เดินทางมาถึงบ้านกกอก จากนั้นอุ๊บวิริยะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ลานพญานาคบ้านลุงพล จากนั้นเดินทางมาที่บ้านของนางนารินทร์เงินนามหรือป้าถอน และมีการพูดคุยกับป้าถอนประมาณ1ชั่วโมง ก่อนจะเดินทางไปทักทายตาชาญยายสมควร และน้าต่าย ก่อนจะเดินต่อไปที่บ้านของนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ เมื่ออุ๊บวิริยะมาถึงบ้าน แม่น้องชมพู่ในเวลาประมาณ 13.30 นาฬิกา นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา และนายอนามัยวงศ์ศรีชาได้เดินทางเข้ามาต้อนรับคุณอุ๊บวิริยะที่หน้าบ้าน จากนั้นแม่น้องชมพู่ได้เชิญอุ๊บวิริยะไปนั่งพูดคุยกันในบ้าน หลังจากพูดคุยกัน อุ๊บวิริยะให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้ที่ตนมาบ้านกกอกเพื่อจะมาให้กำลังใจหมอปลา และน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา เพราะตนนั้นกับหมอปลาเป็นเพื่อนพี่น้องกัน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และวันนี้ตนตั้งใจมาหาแม่สาวิตรีพ่ออนามัยรวมถึงปลาส้ม สุนัขของน้องชมพู่อีกด้วย ทั้งนี้ก่อนที่ตนจะเดินทางมาที่บ้านกกอกก็มีเสียงบางส่วน ต่อต้านตนว่ามาทำไม มาให้กลืนน้ำลายตัวเอง แต่ตนก็ไม่ได้สนใจคนเหล่านั้น ตนมาบ้านกกอกกว่า10 ครั้ง ตนมีความผูกพันกับบ้านกกอก และตนก็เห็นพ่อแม่น้องชมพู่ไลฟ์สดขายกระเป๋า ตนถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต และตนก็พร้อมที่จะสนับสนุนพ่อแม่น้องชมพู่ เหมือนตนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง และหลังจากสงกรานต์ตนจะจัดงานถนนคนเดินกกอก บรรยากาศในงานจะมีร้านค้าและการเดินแบบ นางแบบที่ตนวางไว้ มีป้าถอน ตาม็อก สามีป้าถอน และเด็กๆบ้านกกอกวันนี้ตนได้ทาบทามน้องสดิ้ง พี่สาวน้องชมพู่ไปเป็นนางแบบด้วย และตนจะเทรนให้น้องสดิ้งด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม ตนนั้นอาจมีค่าตัวของนางแบบนายแบบเล็กๆน้อยๆให้พวกเขาสำหรับงานถนนคนเดินกกอก จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 64 ตนอาจจะต้องไปขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสียก่อน และตนคิดว่าวันนี้ตนได้มาทาบทามพ่อแม่น้องชมพู่ไปร่วมเดินแบบอีกด้วย ด้านนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่กล่าวว่าในเรื่องการเดินแบบที่คุณอุ๊บวิริยะมาทาบทามนั้นตนคิดว่ายังไม่ตกลงเพราะตนมีความคิด เป็นนางแบบแค่ 3% แต่รู้สึกดีใจที่คุณอุ๊บวิริยะมาเยี่ยม เพราะเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่มาเยี่ยม ตนยินดีต้อนรับเสมอ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หลังจากที่หมอปลาได้พูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่หมอปลาได้ให้พ่อน้องชมพู่ พาไปดูรังผึ้งตามคำท้าโดยได้เชิญนักข่าวไปร่วมสังเกตการด้วยแต่วันนี้ไม่ได้มีการตีผึ้งเพราะอยู่ในเขตป่าสงวนจึงเพียงเป็นการหยอกล้อกันด้วยความสนุกสนานเพียงเท่านั้นซึ่งหมอปลากับพ่อแม่น้องชมพู่นั้น รวมไปถึงผู้สื่อข่าวก็ถูกผึ้งต่อยไปตามๆกัน สำหรับพรุ่งนี้ในวันที่ 22 มีนาคม 64 เวลา 9 นาฬิกาหมอปลาจะโชว์ฝีมือทำอาหารด้วย 2 เมนูหลักคือ ต้มยำคางคกขึ้นวอแต่ไม่ได้เอาคางคกมาทำ อาจเอากบหรืออึ่งอ่างทำ และผัดเผ็ดกิ้งก่าได้ทองแต่ไม่ได้เอากิ้งก่ามาทำ เนื่องจากเป็นสัตว์ป่าสงวนแต่จะใช้เนื้อวัวหรือหมูแทนจากนั้นช่วงบ่ายหมอปลาจะขึ้นเขาวัดถ้ำภูผาแอกและทำพิธีขอขมาหลวงปู่ลิ่น ที่เคยออกหน้ารับแทนบางคนกรณีปักธูปกลับหัว อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวที่บ้านของลุงพลนั้นวันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านตั้งแต่เช้ามีรายงานว่าลุงพลไปทำธุระที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งขณะนี้เวลา 18:14 น.ลุงพลป้าแตนยังไม่กลับเข้าบ้านส่วนที่บ้านลุงพลได้ขึ้นป้ายห้ามบันทึกภาพก่อนได้รับอนุญาต เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หลังจากที่ได้ชมข่าวนี้นะครับ คนแรกบอกว่าเรื่องนี้สร้างเป็นซีรีส์กลับกรอกได้ดีเยี่ยมเลยแต่ละฉากแต่ละบทแต่ละตัวละครน่ะหักมุมไปมาพลิกหน้าพลิกหลังถัดมานะครับบอกว่ากูไม่เชื่อใครสักคนว่ะ พวกนี้น่ะไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรเงินและผลประโยชน์วันนี้อยู่ฝ่ายนี้พรุ่งนี้อยู่อีกฝ่ายหนึ่งถัดมานะครับบอกว่า อย่าทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลนโยกไปทางนู้นโยกไปทางนี้ถัดมานะครับบอกว่า เราไม่ใช่ติ่งลุงพลนะแต่หมอปลาเนี่ยไม่จบไม่สิ้นวิ่งฝั่งโน้นวิ่งฝั่งนี้ที หาความน่าเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยพอไม่ได้ดั่งใจก็กัดจิกไปเรื่อย คดีน้องชมพู่หมอปลายังยอมรับว่าตนไม่ใช่คนที่บอกให้ลุงพลปักธูปกลับหัวและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ที่ออกมาพูดแบบนั้นเพราะต้องการให้ความช่วยเหลือลุงพลเปรียบเสมือนไปเจอคนที่กำลังจะจมน้ำที่ไม่รู้ว่าคนดีหรือไม่ดี แต่ต้องให้ความช่วยเหลือก่อน ซึ่งครั้งนี้ ที่มาก็ตั้งใจว่าจะมาชวนพ่อแม่น้องชมพู่ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ที่ลุงพลเคยปักธูปกลับหัวด้วย ทั้งนี้จึงเป็นเหตุให้ตนเดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขอขมาวัดถ้ำภูผาแอก ในวันพรุ่งนี้ 22 มีนาคม 64 จากนั้นหมอปลาได้ถามแม่น้องชมพู่ว่า ไม่สบายใจเรื่องไสยศาสตร์ใช่หรือไม่ และยังได้ชวนพ่อน้องชมพู่ ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดเพชรบุรี แม่น้องชมพู่จึงบอกว่าตน ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ไม่ลบหลู่ แต่ตนกลัวว่าจะมีคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์อาจทำใส่น้องชมพู่ การที่หมอปลามาในวันนี้ ส่วนตัวก็ยินดีต้อนรับและก็ไม่ได้รู้สึกเครียดเพราะผ่านจุดนั้นมาแล้วส่วนเรื่องไปเที่ยวทะเล ตนขอให้ผ่านเรื่องวุ่นๆไปก่อนเพราะถ้าไปเที่ยวก็อยากไปด้วยความสบายใจ อย่างไรก็ตามพระมหาไพวันได้กล่าวให้คำสอนแม่น้องชมพู่ว่า ดีแล้วที่แม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เพราะมันไม่มีอยู่จริงถ้าไสยศาสตร์มีจริง หมอปลาคงทำใส่ นางแบบสวยๆไปแล้ว แต่จงเชื่อในเรื่องของบาปกรรมเท่านั้น ทั้งนี้หมอปลาสอบถามแม่น้องชมพู่ถึงความคืบหน้าทางคดีด้วยว่า ทราบหรือไม่เมื่อ 2-3 วันก่อนตำรวจได้นำเอกสารมาให้พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกเพื่อเซ็นคำยืนยันคำให้การกรณีวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ว่าขณะนั้น ที่ลุงพลขึ้นไปรับพระครูบารัตน์ ได้รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปซึ่งแม่น้องชมพู่ตอบกลับมาสั้นๆว่าตนรู้เพียงว่าตำรวจไปหาพระอาจารย์บุญมาเมื่อ 2-3 วันก่อนความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หลงผิดเพราะเชื่อคนคนนั้น หมอปลาลันลาพบแม่น้องชมพู่สารภาพเชื่อคนผิดขอแก้ตัวทำซุปคางคกขึ้นวอให้ชิม กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ ล่าสุด 21 มีนาคม 2564 เวลา 15:40 น.พระมหาไพวันวรวันโน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาและน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาพร้อมกับทีมงานได้เดินทางมาถึงบ้านแม่น้องชมพู่โดยพระมหาไพวันได้ลงจากรถเป็นลำดับแรก ต่อด้วยน้ำฟ้าและหมอปลา ในระหว่างที่หมอปลาลงมาจากรถหมอปลาได้หยอกล้อกับผู้สื่อข่าวว่าตนมาผิดบ้านหรือเปล่าและหมอปลาได้พูดว่าที่ตนมาที่บ้านแม่น้องชมพู่วันนี้เพราะมีคนท้าให้มาตนจึงมาตามคำท้าจากนั้นหมอปลาได้เปิดคลิปวิดีโอที่นายอนามัยวงศ์ศรีชาได้ท้าให้หมอปลามาเจอที่บ้านเพราะจะไปตีผึ้งด้วยกัน ตนจึงมาที่บ้านแม่น้องชมพู่จากนั้นหมอปลาได้เข้าไปในบ้านแม่น้องชมพู่ซึ่งทุกคนได้เจอหน้ากันและก็ต่างมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มให้กันและกัน โดยหมอปลาได้อธิบายถึงสาเหตุที่มาวันนี้ว่า ตนไม่เคยมีปัญหากับพ่อกับแม่น้องชมพู่แต่ที่ผ่านมาที่เดินทางมาบ้านกกอกครั้งแรกเคยมีบุคคลคนหนึ่งท้าว่าถ้าเก่งจริงก็ต้องเรียกฟ้าเรียกดินได้จากนั้นก็รู้สึกสงสารลุงพลป้าแต๋นจึงให้ความช่วยเหลือและก่อนหน้านี้มีบุคคลหนึ่งเคยกล่าวหาตนในเรื่องเครื่องจับเท็จตนไม่เคยเสียใจแต่เมื่อเขามาว่าตนด้วยคำหยาบคายตนรู้สึกโกรธ